เขาคือถ่ายดูวะสวัสดีครับพอลลี่คร
สั
จ้า
บ
วัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
มื้อนี้นะครับ มาตามความฝันลูกชายพอลลี่เด้นะครับว่าได้มาตามพอลลี่พอลลี่ลงไปแล้วเนาะ
อืม ครับ
วันนี้เป็นความฝันลูกชาย
เว้ามันก็เว้าบ่ยาวดอกลูกชายเป็นเป็นคนเว้า
เว้าแทนติเป็นผู้เว้าแทน ลูกชายมันบ่อั่นมันบ่อยากออกกล้อง
น้อยเว้าสั้นเพิ่นว่า เพิ่นบ่อยาก
เรา
อั่น ออกกล้องออกหยังดอก
ก็จะได้เป็นความฝันลูกชายให้นะครับ
บ่แม่นว่า
เป็นฝันได้จังมือแล้ววะฝันได้จังมือแล้ว
บ่อยาก อ่า ออกกล้องบ่แม่นหยังเดะ บ่แม่นว่าขี้ร้ายเดะ
อืม
มันก็ไคเติบอยู่มันแฮ่งอยากอายกล้อง
อืมรูปก็รอเล่นดนตรีก็เก่ง
ครับ
บ่ เขาบ่อยากออกหมายถึงว่าเขาบ่มักเลข
คันเห็นนี่จริง ผู้ใดเห็นก็งงเดะว่าเอ้อ
เขาบ่อยากเว้าเรื่องเลข
พ่อใหญ่ลีนี่มีเมียเป็นฝรั่งบ่พู้นเดะ
ลูกชายก็รอรอคือพอ
โอ๊ยหล่อคือพ่อคัก
เออ
คือบ่
นะครับความสามารถเราก็หลายนะครับ
แต่ว่าความหล่อก็น้อยกว่าพ่อจักหน่อยอยู่ดอก เพราะว่า อั่น
อืม คุย
คันซั้นมันก็สิได้เมียแล้วตั่ว คือพ่อแล้วตั่วคันหล่อส่ำพ่อเนาะ
บ่แม่นขี้ร้ายกว่าเขาคักพู้นติคุยน่ะ
ผู้ใดอยากเห็นหน้าบ่ว่าไงจังแม่นลูกชายก็มีช่อง YouTube คือกัน
อือ
อือ บ่
ได้โลเงินแล้ว
ครับ
แต่ว่าจำชื่อช่องเอาไว้เป็นภาษาอังกฤษ
อยากเห็นน่ะติ
ลูกชายก็ได้โล่เงินพู้น
เออ
เขาเฮ็ดภาษาอังกฤษแหม
ล่ะ
ให้เป็นภาษาไทยก็สิบอกชื่อดอก
เข้าไปเบิ่งอันนี้จั่งสิเห็นอิหยังเกาะ
ช่องหยังล่ะเฮ้ยแม่ตื้อเขาบอกชื่อว่า
ตาม
เวลาเราจดชื่อมาเนี่ย
ช่องเพิ่นนั่นธีรยุทธ
ธีรยุทธ์บ่
บ่แม่น เขาเป็นภาษาอังกฤษ
แม่นภาษาไทยก็แม่น
เออ ก็ไปพิมพ์ธีรยุทธ์ภาษาอังกฤษก็ได้
ไปพิมพ์
เออ พิมพ์
พิมพ์ที่เรียนอยู่สอนกีตาร์มันสิเห็นขึ้นมา
เออพี่รยุทธ์
ธีรยุทธสอนกีตาร์
อันนี้
ธีรยุทธ์สอนกีตาร์นะครับ
เออถ้าอยากเห็น
อืมไปเบิ่งไงหน้าตาเล่ารอเราลองเพลงกับมวลนะครับ อืมปีหน้าจับทรงเดอะไว้อยู่ <laughs> อืมเอามาถามว่าฝันลูกชายพอลี่แหละฝันว่าได้พ่อ
ลูกชายฝันก็ฝันบ่ยาวดอก เว้าให้ฟังน้อยน้อยเพิ่นว่า นี่คือแม่มันนั่นล่ะฝันน้อยน้อย
อืมอืม
ฝันบ่คือหมู่
เพิ่นฝันว่ามีหมู่รุ่นน้อง รุ่นน้องอยู่ปีหนึ่งนี่ล่ะ ว่าเอาเข็มมาแทงขา แทงขาเจ้าของเลยตื่น ตื่นรู้สึกเจ็บ ก็เลยสูนแรงว่าเขามาเฮ็ดจั่งซั้น ก็เลยได้มีดมาจักได้มาแต่ไสดอกได้มีดมาฟันเขาเลือดอาบเลือดหยัง ฟันเขาจนตายพู้นเดะ
อืม
หมู่บักนี้หมู่รุ่นน้อง นี่ล่ะ ว่าว่าเขาเข็มมาแทงขา
โอ้หมูเนี่ยเอาเข็มมาแทงขา
แม่นแม่น
เราบอกว่าว่าเลือดไหลปะเลือด
บอกติ
เลือด
จากขา
บ่เลือดเต็มตัวบอกอยู่เดะ
บ่อันเลือดเขาไม่เลือดหมูนะไหม
เลือด เลือดนี่ เลือดก็
บ่ ก็เลือดผู้ อั่น มันฟันเขาแหม ก็เลือดบักนั้นแหละ
บ่แม่นหมายถึงว่าเข็มแทงขานี่ก็มีเลือดอาบคือกัน
เลือด โอ้เลือดไหลเพื่อกัน
มีเลือดอาบคือกัน ฟันเขาก็ฟันบักเลือดอาบคือกัน
เออนี่ล่ะอยากรู้ตรงนี้ล่ะ
เด้อ
อยากรู้ว่าลูกชายบอลี่เนี่ยมีเลือดบ่
อ๋อ มีมีครับมีเข็มแทงขาเลือดอาบขานั่นล่ะ
มีคือกัน คือกันเนาะ
ครับ
แล้วไปฟันเขาตายก็เลือดเตรียมตัวพวกนั้นคือกัน
ครับ
ตายพร้อม
ตายพร้อม
ตาย
ตาย
อืม
เลือดอาบเลือดเต็มว่าซั้นว่าฟัน
แบบสนิทเลยล่ะ อา
ก็ถูกฟันก็ดาย
สูนแรงแม่นว่า
เออโอ้
มันสิเป็นอายุผู้ใด เลือดอาบทั้งสอง
ก็
โอ๊ย ตีบ่ยากคันสำหรับสำหรับพ่อใหญ่ลี
ที่ว่ายากมันไล่เลี่ยกันนะ อืมเขารุ่นน้องเนาะ
เอ่อ รุ่นน้องนี่เว้าเรื่องเกี่ยวนี่สิเกี่ยวอยู่กับผู้ฝันพู้นล่ะคิดว่า
อืมอืม
เข็มนี่สิตีเป็นหนึ่งอยู่แล้ว
ครับ
แต่ลูกชายนี่สิตีเป็นหก เพราะว่ามันใหญ่จนว่าใหญ่จนว่าแล้วเนาะ
เออเออนะครับ
เออ
แต่ว่าในทางในฝันเขาบอกว่าดาบหรือหยังอาวุธเนี่ย
มีด
พวกเกี่ยวกับดาบมีดเนี่ย
เป็นเป็นหนึ่งแต่
เออ
มันจะเป็นหนึ่งหกหนึ่ง
นั่นเนาะ
ติ
เออ
ฮ้วย
ไอ้ที่อย่างหนึ่งเข็มเป็นหนึ่งขาเป็นห้าเงินว่าเขาเรียก
แม่น
เออนะครับ
แต่นี่ตีได้แค่ว่า
เข็มก็เป็นหนึ่งอีกเด้อเนาะ
61
หกหนึ่ง
เข็มก็หนึ่งไหมมีดก็หนึ่งเอ้า
อืม เนาะก็เลยวงหกหนึ่งให้พอลี่เนาะแต่ว่าอายุคนที่ถือลูกชายฟันตายเนาะอายุยี่สิบเก้าปี
ครับ
น้องหมูนี่สามสิบ
ครับ
อืมก็เลยลงเป็นมีอายุแล้วก็เลขสามตัวหนึ่งหกหนึ่งกับสิบห้าสิบหกด้วยนะครับ ให้แนวทาง
ฮ้วย เนี่ยตัวมักนี่มัก 16 เดะ รองลงมาแม่น15พู้นเดะ
อื
เพราะว่าแทงใส่ขาใส่ตีนนี่
ม
เขาสิว่าห้านิ้วเนาะ
ก็ได้ แม่นแม่นแม่น
คันเว้าตามอีกผู้หนึ่งเขาสิว่านั่นอา
ก็ได้คือกันนะครับ ตามนี้นะพี่น้อง
แต่มักอีหลีแม่น16 เดะ 6116 นี่ล่ะ
อืม เพิ่นบอกว่าฝันหมดเลยเหรอพอเพิ่นบอกว่า
ฝันสองมื้อย้อนหลังไปมื้อนี้วันที่เท่าใด
สองมือย้อนหลัง
มื้อนี้วันที่
ห่วยก็ประมาณวันศุกร์
วันที่เจ็ดมื้อนี้
อา
ประมาณวันศุกร์นี่วันจันทร์วะ
ครับ ๆ
โอ้ก็ประมาณเสาร์เสาร์นี่
สองมื้อย้อนหลัง
มื้อนี้วันจันทร์เด้อเนี่ย
มื้อนี้วันจันทร์แหม
วันจันทร์มีหยังเหรอพอลี่
ฮ้วย ลาวพัฒนาตั่วหนิ
เอออย่าลืมเด้อนะครับก็ฝากไว้เพราะว่า
ไป เออ ไปเยี่ยมไปยามเบิ่งก่อนก็ดีคือกัน
ครอบครัวนี่ส่วนใหญ่เพิ่นฝันนี่ให้ใกล้ได้ซื้อนั่นก่อน
ครับ
อืมก็แบ่งปันไว้เพื่อพี่น้องมักนํเนาะมักก็ไปซื้อเนาะพอลี่เนาะ
ครับ ๆ
อืมวันนี้ก็สิพากันโชว์ตัวเลขได้บัดเนี่ยเอานะครับ ก็ ตีเนาะตามพอลี่ตีนะครับลูกไส้ก็ตีเข็มแท่งขาเนี่ยก็ตีหนึ่งหาหนึ่งหกเนาะ
ครับ
ขาวจากภาควะ
อืม
พญาลินคือขาวออกแต่มัน
แล้วก็
เฮ้ยเราปรับกล้องขาวเนาะเอาแม่นอีหลีว่ะ
อืมหนึ่งหกหนึ่งเด้อนะครับสามตัว ส่วนอายุคนที่ขาเนี่ยก็คือสองเก้าลูกไส้พอลี่สามสิบนะครับก็เลยเป็นอายุยี่สิบเก้าสามสิบเนาะเลขสามตัวหนึ่งหกหนึ่งพอลี่มาเรียนใจเดียวเนี่ยคือสิบหกกับสิบห้านะครับ
ครับ
ก็ตามนี้เด้อนะครับ พี่น้อง FC ตีสกันนะครับ ดีดีๆน่าจะมีโชคนะพอลี่เนาะ
โดนโดนดอกมันจั่งสิมาบอกเทื่อหนึ่งบักนี่
อืมเพิ่นฝันอะไรส่วนนี้ก็ใกล้ได้ก็อยากออกไปได้อพอลี่
ครับๆ
ตามฟังเนาะนี่แหละพี่น้องเรียกเขาแคปหน้าจอไว้ครับ แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งหรือแคปหน้าจอไว้ถ้าซื้อรัฐบาลไทย หรือจะไปเที่ยวเพียนบ้านมาแลกกันแล้วแต่เนาะพอลี่เนาะ
ครับ ๆ
อืมโชคให้มานกันแหละพี่น้องฝันน้อยๆ
มักนี่ล่ะ มัก 61 นี่ล่ะเดี๋ยวนี้
อืม มันวนแต่งวดก่อนได้งวดก่อนมันก็ฟันมันไปฟันไปก่อนฟันคือกันได้งวดก่อนมันก็ว่าศูนย์คือกัน
อืม
ไปฟันเขาเสียกันเนี่ย
อ๋อ
งวดซื้อว่าจะงวดว่าไหนล่ะรอโค้งสุดท้ายทำมันเลยกตีหกหนึ่งคือกัน
เออ
ก็บ่แน่มันสิวนดอกมันมื้อนี้ถ้าบอกมันอยากสิวนมื้อนี้ซะ
อืม
ถ้าลองเบิ่งเนาะอืม
ว่าสิยามเบิ่งอยู่ดอกคือ
เออสิยามไม่ดอกนะครับก็ถือว่าทางครอบครัวนะครับมีแต่ผู้ฝันแม่นเนาะนะครับก็ลองพิจารณาเบิ่งพอลี่แน่แม่ตุ้ยแน่นะครับลูกชายแน่ก็ฝันแม่นเบิดนะครับ
คนมัน อั่น เคราะห์แล้วมันสิโชค
อืมแม่นแม่นแม่น
เคราะห์กำลังสิจางออกแล้วล่ะ
ครับ
มันก็
แนวทางก็ประมาณนี้แหละเนาะพอดีเนาะเฮาก็
ครับครับ
ติดตามไว้พี่น้องนะครับ ไปแต่ซื้อรัฐบาลไทยนะครับรีบไปเที่ยวขึ้นบ้านนะครับลองเบิ่งพอลี่ก็ท่านได้ฝันไหมบ่พอลี่
ยังครับยัง
มีแต่ฝันแรกกันบ่
ครับครับ
อืมฝันแรกก็ฝันไปแล้วเนาะฝันง่ายๆกันอีก
ครับ
ฝันง่ายๆตีง่ายอยู่เด้ของพอลี่ก็ได้นะครับตอนนี้ยินข่าวว่าตรงกับแม่ตุยอีกคือกันอีกเอ้า
เว้าเรื่องฝันฝันอยู่แหล้วแฮ่งพากันเว้าให้กันฟังอยู่ยังบ่ทันได้ได้เว้าให้ผู้ใดฟังดอก
อืม
มันฝันเห็นแต่อั่นเรื่องเก่าโพดสองมื้อซ้อนแล้ว
อืม อืม
สองสองกับมื้อวานนี่ล่ะฝันติดติดกัน
เฮ้ยพอแล้วพอ
ฮะ
เรียนบ้านมาแรกก็บ่แน่กันเด้ <laughs> อืมเป็นจะมีเรียนบ้านมาแรงวะเป็นตะคือวะไก่แล้วก็กินนั่นก็ได้ตามมารักมัน
ฝันหลายฝัน ได้จักคลิปแล้วบ่มันหาแล้วติหาแล้วเดะ
คนเรามันคนละฝันเนาะผู้ใด
เออ
ผู้ใดนอนบ่ฝันนี่บ้ามันบ่แม่นดอกมีแต่คนเมาเดะ
ห่า ห่าลางคนว่าบ่เคยฝันมันแม่นอยู่บ่
คนว่าบ่เคยฝันนี่
บ่ฝันเราจำบ่ได้
เออ
คือคือคนจำ
จำบ่ได้
ห่าลางคนถามฝันไปบ่บ่เคยฝัน
บ่ได้ซื่อซื่อ
เออ
ซั่นว่า
เว้าเรื่องฝันฝันหมดซุคนแต่ว่าคนสิจำบ่ได้เท่านั้น
มีอยู่บ่คนบ่เคยฝัน บ่มีเดะเนาะ
ฝันจำบ่ได้สิมั้ง
มีแต่ว่าสิจำบ่ได้
แม่น
จำบ่ได้หรือหรือหรือเขาเจ้าอาจจะบ่อยากแบ่งเลขก็ได้บางคนมันก็อยากให้กล้อง
คนบ่เคยฝันจักเที่ยนี่ มันมีอยู่
อืมก็อาจจะว่าไปสั่นก็ได้
บ่ส่วนมากถามถูกแต่ผู้เมานะ
มีแต่ซุมเมา
บ่ฝันบ่ฝันจักเที่ยนี่คนจั่ง
เออ
มีอยู่ติบ่ฝัน
ซั้นคือคนฝันแล้วจำบ่ได้
คือสติเพิ่น
อั่นมักเมาแล้วนอนบ่รู้เรื่อง
มันเมาก็เลยลืมเนาะเมาแล้วมันอยากสอบสนิทอยู่เด้
บ่เคยฝันบ่ฝันบ่เป็นซั้น
เพราะว่า
มีอยู่บ่คนฝันบ่เป็น
ถ้าการเมานะมันจำยังบ่ได้นะ
ฝันอยู่แต่ว่ามันจั่งสิบ่รู้เรื่องมันเมาเนาะ
อืมอ่างั้นพี่น้องวันนี้สรุปเนาะสรุปว่าความฝันลูกชายพอลี่เด้อนะครับ ฝันวันนี้เขามีคนเอาเข็มมาแทงขาเนาะ
ครับ
มาแทงขาแล้วเพิ่นก็สู้แห้งแล้วมีดไปฟันเขาตายนะครับ เป็นหมู่รุ่นน้องนะครับ อายุเขาก็29ปี ลูกชายพอลี่อายุ3ปีนะครับพอลี่ตีให้16กับ15นะครับบอกเลยว่าในทนายฝันนี่บอกว่ามีดนี่
อือ
161นะครับ อืมก็ประมาณนี้นะครับ สรุปความฝันเพิ่นก็เป็นความฝันของลูกชายย้อนขึ้นหลังประมาณวันเสาร์มื้อนี้วันจันทร์เนาะ
ครับ
ใกล้ในก็ซื้อตอนนั้นรอบก่อนก็ได้พี่น้องนะครับก่อนเป็นรัฐบาลไทยก็ให้โชคให้มานำพอลี่กับลูกชายในตุยนะครับสามคนสามฝันมีแต่ผู้ฝันดีๆนะครับกันนี้ก็เป็นฝันลูกชายละนะครับมักน้ำก็ซื้อเด้อนะครับแคปหน้าจอไว้โชคโชคมันมันๆกันผู้ใดมากันได้ก็เรียกเอาเนาะพอลี่เนาะ
แต่ว่าฝันลูกชายนี่มันมักสิเป็นเลขใหญ่เดะ
เรียกง่ายเนาะพ่อตามคิดว่าเนาะ
แม่น มักเป็นเลขใหญ่
อืม
ของลูกชาย
ครับผมอ่าขอบคุณพอลี่หลายเด้อนะครับที่แบ่งปันความฝันลูกชายให้พี่น้องซี่โชคมันมันๆครับ สวัสดีครับ